สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ปอนเต็นท์ปอนรถสวยนะครับอ่าวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ เป็น ฮอนด้า ซิตี้ นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นอ่า ฮอนด้า ซิตี้ นะครับ หนึ่งจุดห้า S นะครับ ปี สองพันสิบ นะครับ ก่อนชมรีวิวนะครับ ก็เหมือนเดิมอ่าทางเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางเราด้วยนะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ไฟหน้านะครับอ่าจะเป็น multi reflector นะครับ เป็นไฟไส้ธรรมดานะครับอ่าซิตี้นะครับจะมาพร้อมกระจังหน้านะครับ จะเป็นสีเมทัลลิกนะครับสามชั้นอย่างนี้เลยอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไฟหน้าก็จะเหมือนกันเลยนะครับคันนี้นะครับจะมีตัวสเกิร์ตหน้ามาด้วยนะครับอ่าพร้อมไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกน่าจะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ เดี๋ยวเราพาชมโครงสร้างภายในห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับอ่าน็อตฝากระโปรงนะครับคันนี้นะครับอ่าเคยมีการถอดทำสีแล้วนะครับ ก็รถเก่านะครับตามสภาพนะครับอ่าแต่ยังไม่มีร่องรอยการชนหนักแน่นอนนะครับ ไม่มีร่องรอยการชนหนักเพราะเดี๋ยวเราจะอธิบายต่อนะครับอ่าเม็ดอาร์คนะครับ ดูด้านในนี่เลยนะครับเม็ดอาร์คยังอยู่ครบหมดนะครับอ่าซิตี้นะครับเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูเหมือนคันที่แล้วเลยนะครับ เพราะจุดรอยเชื่อมเม็ดอาร์คจะเยอะมากนะครับนี่นะครับเม็ดอาร์คตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านในด้วยนะครับจุดเม็ดอาร์คเนี่ยครับอ่านี่เลย อันนี้คือสำคัญเลยนะครับ จะต้องไม่มีร่องรอยการเคาะนะครับ ตรงนี้อ่าอันนี้เป็นจุดจุดสำคัญเลยนะครับ แล้วก็ด้านในตรงนี้ด้วยนะครับเม็ดอาร์คนะครับอ่านี่ครับเรียงลงลงไปเลยนะครับ จะเหมือนคันที่แล้วเลยนะครับ ที่ผมรีวิวอีกคันหนึ่งเป็นตัวท็อปนะครับอ่าเนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงพวกเม็ดอาร์คคันหน้าต่อด้วยนะครับแล้วก็คันตั้งนะครับคันนี้นะครับจะเหมือนคันนู้นเลยนี่นะครับ ตัวหนังสือนะครับยังคมชัดนะครับเม็ดอาร์คตรงนี้นะครับเรียงตรงลงไปเลยนะครับ ยังไม่มีร่องรอยการเคาะนะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ต่อนะครับคันหน้านะครับอ่านี่เลยนี่นะครับพวกเม็ดอาร์คนะครับคันหน้านะครับยังอยู่ครบหมดนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเหมือนกันเหมือนกับฝั่งนู้นเลยนะครับรอยเชื่อมเม็ดอาร์คนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูคันตั้งต่อนะครับจุดคันตั้งนี้เลยนะครับเม็ดอาร์คนะครับไล่เรียงลงไปเลยนี่นะครับ ตัวหนังสือนะครับยังคมชัดอยู่นะครับ ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูฝั่งนี้ต่อเลย อ่านี่นะครับตัวหนังสือนะครับคมชัดนะครับ ร่องจุดเม็ดอาร์คนะครับต่างๆนะครับยังคมชัดนะครับนี่เลยนะครับ เราไล่ไปถึงข้างในเลยนะครับนี่เม็ดอาร์คพวกนี้นะครับ คมชัดเจนแน่นอน อ่าเดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับติ๊กเกอร์เดิมนะครับ ไม่มีสีปีนนะครับภายในยังไม่มีการพ่นสีนะครับอ่านี่เรามาดูติ๊กเกอร์กลมๆอย่างนี้นะครับแต่เป็นติ๊กเกอร์เก่าๆอย่างนี้เลยเหลืองๆอย่างนี้เลยนะครับ ด้วยสภาพรถที่เก่าแล้วนะครับก็คือโดนความร้อนของห้องเครื่องก็จากใสๆก็จะกลายเป็นสีเหลืองอย่างนี้เลยนะครับอันนี้คือเดิมแน่นอน อ่าเดี๋ยวเรามาชม แผงประตูกันต่อเลยนะครับแผงประตูฝั่งคนขับนะครับอ่า ก็จะเป็นแบบพลาสติกนะครับที่พักแขนนะครับจะเป็นหนังนะครับเย็บด้ายแดงนะครับก็จะมีสภาพลอกบ้างนิดนึงนะครับตามอายุการใช้งานนะครับคันนี้ก็น่าจะประมาณสิบสองปีละนะครับ อ่ากระจกไฟฟ้านะครับเป็นสี่บานนะครับปรับสี่บานเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดสำคัญต่อเลยนะครับ เม็ดอาร์คนะครับด้านข้างนะครับ นี่เลยนะครับเม็ดอาร์คสปอร์ตตัวถังนะครับเรียงตรงสวยงามชัดเจนเลยนะครับ เรามาแงะดูด้านข้างให้ดูต่อเลย ซิตี้นะครับอย่างที่ผมบอกเหมือนคันที่แล้วนะครับตัวท็อปที่เรารีวิวไปนะครับจะต้องมีรอยหนีบอ่าตรงนี้นะครับจะต้องไม่มีร่องรอยการพ่นสีนะครับต้องเหมือนกันทั้งหมดสี่บานนะครับซิตี้นะครับ ดูง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ติ๊กเกอร์ตรงนี้นะครับต้องมีนะครับเก่าๆอย่างนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างบานหลังกันต่อเลยนะครับ เม็ดอาร์คนะครับบานหลังนะครับอยู่ครบหมดนะครับ เดี๋ยวเรางัดด้านข้างดูต่อนี่เลยนะครับอ่าจะต้องเป็น รอยจับอย่างนี้นะครับทั้งหมดสี่บานนะครับแล้วก็ติ๊กเกอร์ตรงนี้นะครับ เก่าๆนะครับยังอยู่ครบ อ่าดีไซน์ไฟท้ายซิตี้นะครับก็คือจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับจะยังไม่ใช่ตัว minor change นะครับก็คือจะไม่มีขีดตรงกลางนะครับอ่าสัญลักษณ์ซิตี้นะครับอ่าอยู่ครบนะครับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ i-VTEC นะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างนะครับ โครงสร้างนะครับของบานอ่าโครงสร้างด้านท้ายแล้วกันนะครับอ่าตรงนี้นะครับ เรามาดูตรงนี้เลยนะครับเม็ดอาร์คสปอร์ตตัวถังนะครับอยู่ครบนะครับอ่านี่นะครับเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คนะครับตรงนี้อ่าจะอยู่อย่างนี้เลยนะครับ ตรงนี้จะด้านๆออกนิดนึงนี่นะครับตรงนี้เลยเก่าๆอย่างนี้เลยครับติ๊กเกอร์นะครับยังอยู่ครบหมดนะครับเดี๋ยวเราส่อง ให้ดูแงะข้างในให้ดูด้วยนะครับข้างในนะครับอ่า รอยอาร์คนะครับยังเดิมอยู่สีต้องเป็นสีพื้นนะครับ อ่าตัวปั๊มหนังสือนะครับคมชัดนะครับเม็ดอาร์คนะครับ ครบหมด อ่าเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันต่อเลยนะครับ เลยเอาให้เห็นถึงข้างในกันเลยนะครับเม็ดอาร์คนะครับเติมหมดเลยนะครับตัวปั๊มหนังสือนะครับคมชัดนะครับ เดี๋ยวเราพาชมพื้นด้านล่างกันต่อเลยนะครับ พื้นด้านล่างซิตี้นะครับ ซีลจะเหมือนคล้ายๆพุทโตต้าเลยนะครับ จะเป็นซีลขาวๆเหลืองๆงี้นะครับ เม็ดอาร์คนะครับร่องนะครับยังสวยงามอยู่นะครับ อ่านะครับนี่เลยนะครับ จะเป็นซีลขาวๆเหมือนกันนะครับ อ่าซีลเดิมหมดฝั่งนู้นด้วย นี่เลยจะเป็นซีลขาวเลยนะครับ อ่าแล้วก็ด้านข้างนะครับอ่า ร่องนะครับร่องเดิมหมดนะครับเป็นอาร์คเดิมนะครับซีลเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาชมนะครับ บ้านหลังอีกฝั่งหนึ่งนะครับเม็ดอาร์คสปอร์ตตัวถังนะครับ คมชัดนะครับ นี่นะครับ รอยจับนะครับจากโรงงานนะครับยังอยู่นะครับอ่าติ๊กเกอร์นะครับเก่าๆอยู่ครบนะครับ เรามาดูน็อตฝาประตูต่อเลยนะครับน็อตฝาประตูนะครับไม่มีร่องรอยการแกะการขยับนะครับการถอดนะครับ ตัวหนังสือคมชัดนะครับรอยปั๊มยังอยู่นะครับ เดี๋ยวเราแกะเม็ดอาร์คบานท้ายให้ดูต่อเลยนะครับนี่เลยอยู่ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูด้านบนกันต่อนะครับเม็ดอาร์คสปอร์ตตัวถังนะครับ คมชัดเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อนะครับภายในนะครับเบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับเย็บด้ายแดงนะครับ อ่าเบาะยังสวยงามนะครับไม่มีร่องรอยการฉีกขาดนะครับ อ่าวิทยุนะครับของ City อย่างที่ผมเคยบอกนะครับตัวท็อปกับตัว low เหมือนกันเลยนะครับไม่มีที่ใส่ซีดีนะครับอ่าจะมีช่องนะครับไว้เสียบ USB อย่างเดียวนะครับ แอร์นะครับก็คือจะเป็นแบบปรับระดับนะครับ อ่าได้สี่ระดับนะครับ ด้านหลังนะครับเบาะนะครับอ่าสะอาดสวยงามนะครับไม่มีร่องรอยการฉีกขาดนะครับ วันนี้นะครับเราก็ได้รีวิวนะครับเจ้าคันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้นะครับจะเป็นตัว City นะครับ หนึ่งจุดห้า S นะครับออโต้นะครับปี สองพันสิบ นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับก็เข้ามาชมทดลองขับได้นะครับของเราทดลองขับได้ทุกคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถปีเก่าปีใหม่นะครับทางเรามีการรับประกันบอดี้นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับระบุในสัญญาชัดเจนนะครับแล้วก็ก่อนจากนะครับเราฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทางเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ